สวัสดีครับผม เรามาดูแนวทาง นะครับ แนวทางหวยรัฐบาล รีบคำนวณเพื่อหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ล่วงหน้า มาดูมาตรวจสอบสูตรที่งวดที่ผ่านมา สูตรนี้มาบนล่างนะครับ อาจจะมีประโยชน์ ก็เซฟกันไว้นะครับ สูตรนี้โอเคมากเลย งวดที่แล้วผลที่ออกครับ598ครับผม2ตัวล่าง79ก็9ครับมาบนล่างเลยครับ ครับมาคิด งวดวันที่1เดือน5หลัก10ครับ คือเลข9ครับ บวก ด้วยกัน2ครั้ง กับ18เอาเลข8เลขท้ายนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบ เลขล็อกตายตัวครับ งวดหน้าได้เลขนะครับ1457ก็ มารอลุ้นกัน ว่าจะมาอีกไหม แคปหน้าจอไว้นะครับผม มีประโยชน์ครับ เป็นแนวทางนะครับผม หาซื้อลอตเตอรี่ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมันมาครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม